เฮ้เจ้าหมีไปเซเว่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ไป ไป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 ฉันไปด้วยไปไป
เย้เย่เย่วันนี้เนี่ยที่เซเว่นเนี่ยเขาลดขนม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจ้าหมีอ่า
จริงเหรอจริงเหรอไปด้วยไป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 
อ่าไปพวกเราไปกันดีกว่าไปเซเว่นไปเซเว่นไปเซเว่น
ยี่ยี่ยี่ไปเซเว่นไปเซเว
เออ่
นเรียกเอา
เดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
จะไปไหนกันเหรอ
เออเออ
ไอ้ไหนมันก็เรื่องของฉัน
นี่เจ้าหมีพูดดีๆกับเขาหน่อย
ทำไม
เออ cameraman ครับคือเราจะไปเซเว่นกันนะครับ
เป็นใครฮะ ด้วยด้วย
ไปเซเว่นกันเหรอเดี๋ยวฉันขอติดตามไปด้วยแล้วกันนะเพราะว่าฉันต้องรักษาความปลอดภัยอ่ะตอนนี้มันไม่ปลอดภัยเพราะ Skibidi อ่ะมันคอยออกอาละวาดฉันต้องคอยคุมทุกบ้านเข้าใจไหมนี่คือหน้าที่ของฉัน
ไม่เข้าใจไม่ไม่เอาฉันจะไปกับเจ้าต่อตะบิโดสองคนแกไม่ต้องไปและฉันจะไม่ซื้อของให้แกกินด้วยบอกไว้ก่อนเลย
อ๋อ นี่เจ้าหมีเขาอุตส่าห์มาคุมบ้านเราอ่ะเราน่าจะแบบ
ไง คุมบ้านอะไรดูดิเนี่ยเหมือนอาจีว่าชัดๆเลยดูสิดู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 
แต่มันก็ดีนะเราไม่ต้องติดกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มอ่ะเขาก็มี ซี ซี ที วี เพิ่มให้อีกเนี่ย cameraman ข้างบน
นี่ แต่เราไม่มีอิสระเลยเวลาทำอะไรก็มีแต่คนคอยจับจ้องจับตาเราดูมองมองตลอดเลยเนี่ยดูดิมันอิสระที่ไหนฮะไม่ไม่ไม่แกออกไปเลยไปไป
อิสระแน่นอนเดี๋ยวดูฉัน นี่ ฉันมีปืนฉัน
ไป
โอ้โอ้
สามารถคุ้มครองทุกคนได้เข้าใจไหม
นะ
เออ
มันมีปืนนะ
เออเออเออ นี่
มันมีปืนอ่ะดูดิ
เออ
เราเรา
คู่กันอ่ะดูคู่คู่อ่ะคู่อ่ะดูดิโอ
เราพูดกันดีๆก็ได้นะ cameraman นายไปกับเราก็ได้โอ้โห
้
นี่ต้องคุมอะไรกันขนาดนี้เนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยอ่ะนี่เราเหมือนดาราฮอลลีวูดเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยดูดิ โอ้โห นี่พวกลูกน้องนี่คือลูกน้องของฉันฉันคือผู้นำของแกเข้าใจเปล่าวะ
โอ้ โอ้
ฮะ นี่
นี่
โอ้
เข้าใจเปล่า
นี่ อย่าเดินกลางถนนเข้าใจไหมเดี๋ยว
อะไร
Skibidi มันจะวิ่งตามเส้นมาเนี่ยต้องเดินแอบแอบริมทางเข้าใจไหมเนี่ยทางเท้าเดินเดี๋ยวเขาเรียกทางเท้าเดินเข้าไปซะ
อะ โอ้ โอ้ ยอะไรอ่ะ คนดูอีกแล้วดูดิ
อ๋อ
จริงจังทำไมอ่ะแย่เล่นเล่นหน่อยไม่ได้อะไงฮะ
นั่นน่ะสิ เออ
แค่นี้ต้องจริงจังโอ้ยนี่นายทำไมกล้องใหญ่จังเลยดูดินี่มันกล้องถ่ายฟิล์มภาพยนตร์ชัดเลยดิมีเป๋าตังค์วะเนี่ยฮะ
แต่ละตัวนี่ก็ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ล้วงเป๋าตังค์เหรอล้วงเป๋าตังค์ล้วงเป๋าตังค์
โอ้ เดี๋ยวเจ้าหมี
อันนี้ล้วงล้วงเป๋าตังค์ล้วงเป๋าตังค์อะไร
อย่าไปตีเขา
นี่
ฮะ
เออ
อย่าไปทำเขาเข้าใจไหมนี่เขามารักษาความสงบให้เรานะเนี่ยเขารักษา
ฮะ
โอ้โอ้
ฮะ
ความสะดวกให้เนี่ย
โอ้ว้า
skibidi เดินมา
Skibidi มา ว้าวว้าว
มันก็เดินมาตั้งนานทำไมพวกแกไม่เลงมันโอ้โห
มาว้าว
อ้า
ว้าวไอ้หยุดก่อน่
ไม่ไม
โอ้โอ้โอ้
หยุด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 ขอโทษครับผม
ฉันไม่ใช่ Skibidi
ผมผมไม่ได้ตะกี้ผมกลัวแล้ว
เออ
นี่
ผมกลัวแล้ว
เห็นปะมันเห็นแกหน้าเป็นส้วมอ่ะ
อะไร แกหน้าหน้าเหมือนส้วมด้วยเจ้าต่อตอปิโด
เอาเหรอ
แกหน้าเหมือนส้วมและแกอยู่ในคอหานอยู่ในโบเกอร์ด้วยบอกไว้ก่อนเลยแก
นี่ นี่ฉันไม่ใช่ส้วมนะทำไมพวกแกเล็งมาที่ฉันน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดูนี่สิ
ฉันไม่ได้ขโมยตังค์แกซะหน่อยบอกไว้ก่อน
มันมีแค่ตัวเดียวเนี่ยแกลุมกระทืบมันซะโอ้โห
อะไรเนี่ย โอ้ดีดีดีเจ้าต่อตอร์ปิโดดีดี
นี่
หน้ายิ้มมาเลยดูดิ
ไหนขอดูหน้าโอ้ หน้าตาน่ากลัวมาก ไอ้รอด้วยสิเจ้าหมี
เอ้ยเร็ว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 ว้าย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 มัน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 มีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่ง
รอด้วยรอด้วย เฮ้ย เออฝากจัดการหน่อยสิ
เดี๋ยวฉัน ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจัดการเองนี่มันหน้าที่ของฉันเดี๋ยวดูนะมันไม่ทันได้มาเห็นฉันหรอกไม่รอดแน่
อะไรอ่ะ
นี่แน่
โอ้โห
ว้าวสุดยอดไปเลยนี่เป็นปืนของฉันไม่ใช่หรือไงฮะขโมยมาเหรอ
ฉันไม่ได้ขโมยนะพอดีมันมีหลายตัวแล้วฉันน่ะค้ามันเองกับมือเข้าใจไหม
ค้าไปเองกับมือเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าฉันคือ เอ ไอ ระดับโลก อ๋อ
โอ้โห
เอ ไอ ระดับโลกโลกอะไรโลกระบาด
สุดยอดเลย
ไปไปไปเข้าเซเว่นเร็วเร็วเร็วจะจะทิ้งขนมแล้วยี่ยี่ยี่อะไร
นี่เจ้าหมี ว่าแต่มันก็มีพลังมหาศาลเหมือนกันนะเนี่ยเจ้า cameraman เนี่ย
มันมีพลังมหาศาลก็จริงแต่ฉันไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่เลยดูมันเหมือนแบบดูมันเหมือนเผด็จการเผด็จการไงไม่รู้ดูดิเนี่ยดูมันจ้องเราตลอดเลยเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ย
แต่ ไม่เป็นไรหรอกปะเราเข้าเซเว่นกันดีกว่า อ่า
เข้าไว้เองก็ได้ว่ะ
อ่าอะไรดีนะ
อ่า อะไรดีนะ
นี่
อ่าอะไรดีนะ
อันนี้มา
อะไรนะ
เนี่ย
แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดได้ยินเสียงอะไรเปล่า
แกตดเหรอ
เอาเมื่อกี้มีคนร้องหรือเปล่าได้ยินเมื่อกี้เหมือนเออเมื่อกี้ได้ยินป่ะถ้าได้ยินนะว่าหูแว่ว
แต่ฉันได้ยินว่าปูดอ่ะ
เอาไม่ได้พูดบอกเออได้ยินแต่ชัดเลยเหมือนเสียงเหมือนคนเจ็บเลยอะ
ฮะหรือว่าไหน
หรือว่ามีใครเหยียบเท้ากันหรือเปล่า
เอ้าเจ้า cameraman ไหนบอกว่าจะปกป้องพวกเราไงเอ้า
เอ้า ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยมาปกป้องคนอื่นได้ยังไงโถ่เอ้ย
เอาแล้ว
กระจอก
แล้วแกยังจะเข้าไปช้อปปิ้ง
ไอ้เข้ามาซื้อของก่อนเราต้องทำ quest ทำภารกิจให้เสร็จโดยการซื้อขนมก่อน
One eternity later.
อ๋อเจ้าหมีแกไปซื้อตั้งนานได้มาแค่อันเดียวเนี่ยนะไอติมเนี่ย
ฮ่าฮ่า ฮ่า ไอติมไอติมยี่ยี่ยี่ไอติมฮ่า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 อะไร
นี่ อ่ะเดี๋ยวนะแล้ว
ฮะ
แล้วช็อกโกแลตของฉันน่ะบอกให้ถือมาด้วยไงไม่ได้ถือมาเหรอ
กินแล้วอิ่ม
อ่ะแต่มันส่วนของฉันนะไม่เจ้าหม
โอเคให้ฉันถือทำไมฉันไม่มีมือถือเนี่ยดูฉันต้องถืออันนี้เข้าใจไหมมือถือไม่มีเพราะแกไม่ซื้อให้
ี นี่อะไรโอ้โห
เอ้า
อะไรตกมาที่หัวแกเมื่อกี้
อ้าไอ้ตัวอะไรฮะฮะ
เดี๋ยว
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่มัน cameraman นี่นา ฮะ
คาเมล่ามันลอยมาได้ไงเนี่ยดูดิโอ้โหลอยเป็นลม เลยดูดิ
เดี๋ยวโอ้
นี่ไง นี่
เจ้าหมี
นี่ นี่
ฉันว่านะกล้องพัง เฮ้ยเจ้าหมีดูนู่นสิ
อะไร
มันมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นเห็นไหมแล้วแกจะไปฉีกขามัน <laughs> นี่ แกทำอะไรของแกเนี่ย
ไปแล้วหมดสนุกแล้วไปแล้วไปกินติมดีกว่า
รอฉันด้วยโอ้ โอ้โอ้
อะไร ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ cameraman ตายกันหมดเลยนั่นมัน
จะบอกนะ
Skibidi
อาแมงมุมไปไปไปไอติมฉันฉันไม่ยอมจะไม่มีทางให้แกกินเลยไอติมมะนาวฉัน
โอ้ว้าวว้าว
เลย
ไม่
ไปไป
นี่ขนาด Skibidi แบบมันโหดขนาดนี้เลยอ่ะ
เจ้าตัวนี้ส้วมแมงมุม
ไม่
กินโชยก่อนก่อน
โอ้โห แกเอาไอติมวางก่อนเถอะเออ
ไม่ ไม่
โอ้ยเฮ้ย เจ้าผี
อะไรอะไร
คอยยังชั่วดีนะที่ไอเดียนี้เนี่ยฉันเป็นคนคิด เฮ้ยกลายเป็น Skibidi แล้วแต่ส้วมของฉันมันเหม็นมากเลยเนี่ย
ส้วมแกใช้แล้วไง มันไม่ไม่ตัวแล้วไม่ไม่ตัวนี้
ฮะ
Skibidi do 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 yes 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 skibidi skibidi do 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 yes yes yes
ดมดมดมเย่เย่ดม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 
ดม
นี่ นี่เจ้าหวีมันร้องอย่างนี้แน่เหรอ
ไม่รู้ลองลองมั่วไปเถอะมันก็ถูกเหมือนกันนะนะ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ทำไงต่อดีเนี่ยเจ้าหมี
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกตัวแล้ว
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะจบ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  yes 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 skibidi
นี่ นี่มัน Skibidi นี่หนอพวกเราจับมันเร็วจับมัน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 
เดี๋ยวนะ ฉันไม่ใช่ Skibidi
มันไม่ต้อง
ฉันฉันไม่ใช่ Skibidi
ผิดที่ผิดคนโอ้ยทีมชาติไทยด้วย Skibidi Skibidi โดโดโด
นี่เจ้าหมี แกเลิกร้องเพลงได้แล้วเขาคิดว่าเราเป็น Skibidi หมดแล้วเนี่ย
อะไรอะไร
เอาละเอาละเอาละพวกแกรออยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เอ๊ะเจ้าหัวกล้องไปเปิดข้างในซิว่าเป็นยังไง
ฉันไม่ใช่ Skibidi นะเออ โอ้โห โอ้ไม่
ไม่
ฉันไม่อยากจะอยู่กับพวกมันไม
ไม่เอา
่
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาขอร้องปล่อยฉันไปเถอะ
ดีมากดีมากจับมันเข้าไปจับมันเข้าไปจับมันเข้าไป
ไป ไป
ไม่
ไป
ไม่ แกเลิกร้องเพลงได้แล้วเจ้าหม
ไปี
เออ
skibidi ไม่เอาไม่เอา skibidi จบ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 
เอ อ
skibidi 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 ไม่
ไม
ไม่
่
ไม่เอาไม่อยู่
ไม่ฉันเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ ดูกูว่ามาจริงว่า
ไม่ อย่าปิดโกดัง
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
วางไว้ตรงนั้นแหละดีมากมา
ไม่ ไม่ไม่
จะปิดทับหัวฉันเหรอเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
นี่เจ้าหมี
ไม่
ทำไมพวกนี้มันมองเราแปลกๆเนี่ย
จะไม่ใช่ skibidi เดี๋ยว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  หรือว่ามันรู้ตัวว่าเราไม่ใช่พวกมันนะไม่ไม่จะไม่ใช่ skibidi ซะหน่อย
นี่
เร็วเจ้าโตแกร้องตามฉันเร็ว skibidi skibidi โดโดโด
นี่
yes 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 skibidi skibidi
สรุปแกจะไม่ใช่ Skibidi หรือเป็น Skibidi กันแน่เนี่ยฮะ
skibidi เย้ skibidi skibidi โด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 เย้เย้เย้
โอ้โห แล้ว พวกเราแตกต่างกันขนาดนี้มันไม่รู้เลยมั้งแล้วดูตัวแกดิหัวเป็นหมีแต่ข้างล่างเป็นโถส้วมเออ ไม่พวกเราโดนล้อม
โดโดโดเย้เย้เย้
นี่
skibidi skibidi
ออกไปทางด้านหลังกันดีกว่าเจ้าหมีโอ้ยฉันไม่อยู่แล้วอะไรเนี่ยไม่อยู่ในส้วมเนี่ยนะอ่า
อ่าอ่ารอด้วยรอด้วยรอด้วยอ่าอ่าอ่าตายแล้ว
อ๋อ นี่เอา ไอ้ดูสิมันยังอยู่กันหรือเปล่าฮึดฮึด
เอ๊ะว้ายอยู่ไปอยู่
เฮ้อ
มันอยู่
เออ เจ้า cameraman มันอยู่กันทั้งสองคนเลยอะเอาไงดีเนี่ยเจ้าหมีฮะ
มันอยู่ นี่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 ตรงนี้นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้อย่างเงี้ยแหละอู้
โอ้ โอ้โอ้
อู้
เดี๋ยว บาซูก้าเลยเนี่ยนะ
ไอ้บาซูก้ายิงเลยนี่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 ไอ้ตรงนี้อีกตัวนี้ตรงนี้นี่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 
เออ นี่แล้ว แกจะไปยุ่งอะไรกับพวกมันเล่า
มันไส้
โอ้โห โอ้โห
กระปู
โอ้ เต็มเต็ม
โอ้ ตายหมดแล้วปะกลับบ้าน
ปะ กลับเถอะ ไอ้เอาไงดีเนี่ยเจ้าหมีเรารอดแล้วใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยว
เอาลูกซองอัดหน้าไงดูดูแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้เจอนะ
เอาปืนมาจากไหนเนี่ย อ๋อ
เสกมาแหละเนี่ยเก็บไว้
โอ้โหเสกว่า นึกว่าเป็น จี เอ็ม เจ้าหมีอ๋ออ๋อ
นั่นไงเห็นหน้าแล้วลูกซองอัดเลยไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกดูปืนแกกับโอ้โห
นี่ นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แน่
เจ้าหมีเจ้าหมี
นี่แน่
มีอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ ไหนไหนตัวนี้ว้ายนี่แน่ขอทั้งเดี๋ยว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 
นั่นไง โอ้
สองตัวสองตัวตีกันมาดิมาดิมาดิมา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 
มันบูกันแล้ว มันบูกันแล้ว ดู
มันโอ้มามามาขอให้หมดเลยนะ
โอ้โหนี่ครับระหว่าง
ปวดเมืองฉันเหรอฮะ
คาเมล่านะครับกับเอา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วมันตายแล้วตายง่ายจริงเลยกระจอกจริงนี่ไงอีกตัวนึงไปเลยไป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 กลับกลับประเทศแกไปเลยไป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 นี่อ่ะหนีหนีไปเลย
เดี๋ยว ดี เดี๋ยวก่อนนะเจ้าหมี
นี่ไงไป
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ไป
Skibidi เลยอะแล้วแกจะไปไล่ยิงมันทำไมเล่า
มันมาป่วนเมืองเราก็ได้ยิงมันให้หมดดิใครขวางยิงให้หมดมาดิฮะ
โอ้โห โอ้โห
มันแน่เหรอฮะเดินเข้ามามาดิมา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 รู้จักเปล่าโรบอทอะฮะมาดิมาดิมาดิ
โอ้โห โอ้เก่งจริงเลย เก่ง โอ้โหเก่ง
ฮะ ย้ายของขึ้นแล้วบอกเลยฮะฮะ
โอ้เจ้าหมีเอาอย่างนี้เลยเหรอ
มาดิมา ระเบิดปาใส่หน้าเลยมาดิมามาดิมาดิมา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 ยังอีกยังอีกลูกบอมอยู่ไงยิงมาเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันยิงมาแล้ว ไหน ขอเล่นบ้าง ขอเล่นบ้าง
ยิงมา
เล่นบ้าง
นี่ไงฮะกูป๊อปคอร์นเอาป๊อปคอร์นปาใส่หน้าเลยไงมาดิมาดิมามาหนีไปไหนกูป๊อปคอร์นอยู่เลยฮะ
นี่คาเมล่าขาเป๋แล้วคาเมล่าขาเป๋แล้ว
นี่อ่ะเอาไงเอาไงคาเมล่าฮะ นี่ไงป๊อปคอร์นปาใส่หน้า
นี่นี่ระเบิดเอาระเบิดไประเบิด
นี่
ระเบิดไป
ก่อน
ระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวตายยัง
เรียบร้อย
ผมน้ำหน้า ไอ้เจออีกนะ
ไปเล่นน้ำดีกว่าเล่นน้ำเล่นน้ำ
ไป หงิด
อ่าเล่นนำเออ
เดินไปเลย้ อ้าวอะไรเนี่ย อะไรจะเอาใช่ไหมฮะฮะจะเอาใช่ไหมอะไร
ฮะ อ๋อเดี๋ยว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 เขา
อ่าผมแค่มาถ่ายแบบครับ
ถ่ายแบบ
อ่าใช่ครับถ่ายแบบครับใจเย็นครับใจเย็นวางอาวุธลงก่อนครับ
โอ้ยเจ้าหมีเราจะได้เป็นดารากันแล้วเย้ถ่ายแบบถ่ายแบบเร็วฉันชอบถ่ายแบบ
อะไร
เอาตากล้องช่างไฟเตรียมตัวให้พร้อมมาสามสองหนึ่ง action เริ่มถ่ายได้เลยจ้า
นี่ไงนี่ถ่ายเลยฮะ
โอ้โห
ถ่ายถ่ายแล้วแล้วเต้นโชว์เลยเป็นไง
ดี โอ้โหโอ้โห
นี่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 อ้าปาระเบิด
อ่ะเจิบดูดูท่าของฉันเป็นไงเซ็กซี่เวล่าโอ้โหด
โอ้ ใครๆก็ถ่ายได้เยอะไปเลยจะถ่ายบ้างนี่แน่มาเชิญนี่แน่
ู โอ้โห โอ้โห
เป็นไงล่ะนี่เห็นแต่ลูกตา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่ขาวว่าล่ะดี
โอ้โหขาวกลืนกระดาษเลยแหละ
นี่เจ๊